ภูแถลง วัฒนภูมิไทย
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับ กับผมวิภูแถลงพัฒนภูมิไทย สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ระบบบัญชีรายชื่อ พรรคเพื่อไทย ท่านประธานที่เคารพครับ ร่างพระราชบัญญัติเงินเดือนเงินประจำตำแหน่ง และผลประโยชน์ตอบแทนอื่นๆของประธานศาลรัฐธรรมนูญ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ประธานกรรมการการเลือกตั้ง กรรมการการเลือกตั้งประธานผู้ตรวจการแผ่นดินผู้ตรวจการแผ่นดิน ประธานกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ กรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ประธานกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน และกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน ผมได้พิจารณา ด้วยหลักการเหตุผล ตามพระราชบัญญัตินี้ บอกว่ามีความจำเป็น ที่จะต้องพูดภาษาชาวบ้านกับท่านประธานที่เคารพครับ ที่จะต้องขึ้นเงินเดือน ขึ้นเงินประจำตำแหน่ง ให้กับ องค์กรอิสระดังที่ผมได้กราบเรียน ด้วยเหตุผลสำคัญสืบเนื่องจากว่า มีการเปลี่ยนแปลงสภาวะ ทางเศรษฐกิจ ก็เลยมีความจำเป็น ที่จะต้องขึ้นเงินเดือนให้กับองค์กรอิสระดังที่ผมได้กราบเรียน ตรงนี้ครับเป็นประเด็นที่ผมอยากจะกราบเรียนกับท่านประธานว่า เหตุผลเพียงแต่สภาวะทางเศรษฐกิจที่เปลี่ยนไป เพียงอย่างเดียว แล้วเพิ่มเงินเดือน ให้กับข้าราชการองค์กรอิสระดังที่กราบเรียนในเบื้องต้น ผมว่าไม่น่าจะเป็นการเพียงพอ ในการที่จะนำมาพิจารณา ขึ้นเงินเดือน อะไรเป็นเหตุผลที่จะต้องนำมาประกอบเพิ่มเติมนอกเหนือจากการเปลี่ยนแปลงสภาวะทางเศรษฐกิจ ผมเห็นว่าสิ่งที่จำเป็นไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าภาวะเศรษฐกิจที่เปลี่ยนไป นั่นก็คือต้องคำนึงถึง เนื้องานด้วยครับท่านประธานที่เคารพรักครับ ต้องคำนึงถึง คุณภาพของงานด้วยครับ และที่สำคัญที่สุด นั่นคือต้องคำนึงถึงประสิทธิภาพในการทำงาน ในองค์กรธุรกิจเขาจะมีหลักคิดแบบนี้เนื้องานดีขึ้นไหม คุณภาพงานเป็นยังไง ประสิทธิภาพการแล้วเสร็จตามเวลา อยู่ในเกณฑ์ไหนอย่างไร จึงมาประกอบในการพิจารณาเรื่องของเงินเดือนเรื่องของรายได้ ฉะนั้นตรงนี้ผมอยากจะกราบเรียนกับประธานว่าวันนี้ผม ตั้งใจนะครับและคิดว่าจะมีตัวแทนจากศาลรัฐธรรมนูญจะมีตัวแทนจากกกต.มาฟังในที่ประชุมของสภาแห่งนี้ด้วยแต่ปรากฏว่า ไม่ได้มีตัวแทนขององค์กรอิสระดังกล่าว รู้สึกผิดหวังเล็กน้อยกับท่านประธานครับ ผมอยากจะเรียนกับท่านประธานว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดในองค์กรอิสระ ที่ต้องนำมาประกอบในการพิจารณาขึ้นเงินเดือนนั้นคือการอำนวยความยุติธรรมให้เกิดขึ้นได้มากน้อยเพียงใด นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ ท่านประธานที่เคารพครับ พระบิดาแห่งกฎหมายไทย พระองค์เจ้าระพีพัฒนศักดิ์ กรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ ได้พูดถึง นะครับ ตุลาการ ไม่ว่าจะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญหรือตุลาการในศาลยุติธรรม ไว้ดีมากครับ ท่านบอกว่าเอ็งกินเหล้าเมายาไม่ว่าหรอก แต่อย่าออกนอกทางไปให้เสียผล อย่าไปกินสินบาท คาดสินบน เรามันชนชั้นปัญญาตุลาการ นี่คือแนวทาง ที่ พระบิดาแห่งกฎหมายไทย ได้เขียนเป็นร้อยกรองเพื่อเป็นคติเตือนใจไว้สำหรับตุลาการ เพราะเกี่ยวข้องกับศาลรัฐธรรมนูญอยู่ด้วย ฉะนั้นวันนี้ ผมคิดว่าสังคมก็นินทากันเหมือนกัน วิกฤตศรัทธาก็เกิดเช่นเดียวกัน กับศาลรัฐธรรมนูญ ที่เป็นที่ติดปากของชาวบ้าน ว่า มีการบังคับใช้กฎหมายอย่างสองมาตรฐานมีอยู่จริงและดำรงอยู่จริง ชาวบ้านรู้สึกอย่างนี้กับท่านประธานที่เคารพนะครับ ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ต้องนำมาประกอบ มาพิจารณาร่วมกันกับการเปลี่ยนแปลงของสภาวะเศรษฐกิจด้วยในการที่จะขึ้นเงินเดือนขอเรียกง่ายๆอย่างนั้นเพื่อให้พี่น้องประชาชนทั่วไปได้เข้าใจ ฉะนั้นตรงนี้ผมว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากครับท่านประธานที่เคารพครับ ทีนี้ผมไม่เข้าใจอีกประเด็นหนึ่งที่อยากจะ กราบเรียนผ่านประธานไปยัง องค์กรที่รับผิดชอบ เมื่อไม่กี่วันมานี้ ปรากฏว่าในองค์กรอิสระที่เรียกว่าศาลปกครอง ปรากฏว่าได้แต่งตั้ง ที่ปรึกษาของศาลปกครอง แต่ละท่านอายุก็อยู่ที่70กว่าๆไปถึง80กว่าก็ยังมี กินเงินเดือนเดือนละ 50,000 บาท ไอ้ลักษณะอย่างนี้วิธีการอย่างนี้ ผมไม่มั่นใจว่ามันจะเกิดขึ้นได้ไหม ในองค์กรอิสระอย่างศาลรัฐธรรมนูญ หรือว่าอย่างกกต.ถ้ามันจะเกิดขึ้นผมว่าจริงๆแล้วมันเป็นการสมควรอย่างยิ่งที่จะต้องให้สภานี้ ที่ยึดโยงกับประชาชนได้มีส่วนร่วม
เดี๋ยวนะท่านนะมีผู้ประท้วง เชิญผู้ประท้วงครับ
ท่าน ประธานที่เคารพ กระผมนายวัชระเพชรทอง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ ประเด็นแรก ผมขอประท้วงท่านประธาน ตามข้อบังคับข้อที่8ท่านประธานกรุณาเปิดอ่าน ท่านประธานต้องควบคุมการประชุมและต้องอยู่ในประเด็น ผมไม่ทราบว่าท่านประธาน ปล่อยผู้อภิปราย พูดเลยเถิดไปนอกประเด็นโดยท่านประธานไม่เตือนได้อย่างไร ประเด็นที่สองผมประท้วงท่านผู้อภิปรายที่ได้กล่าวหาศาลรัฐธรรมนูญอย่างไม่เป็นธรรม กล่าวหาศาลรัฐธรรมนูญว่าสองมาตรฐาน ขอให้ผู้อภิปรายถอนคำพูด เพราะเป็นการใส่ร้ายป้ายสีศาลรัฐธรรมนูญขอให้ท่านประธานวินิจฉัยทั้งสองประเด็นขอขอบคุณ
ประเด็นแรกนะ ผมควบคุมการอภิปรายแล้วก็อยู่ในประเด็นอยู่นะครับ ประเด็นที่สองที่ท่านประท้วงผู้อภิปรายเนี่ยผู้อภิปรายกำลังอธิบายความว่าการที่จะขึ้นเงินเดือนและเงินค่าตอบแทนหรือเงินประจำตำแหน่งเนี่ย ท่านบอกว่ามันจะใช้เหตุผลอันเดียวไม่ได้คือสถานะทางเศรษฐกิจ ท่านกำลังอธิบายถึงว่ามันจะต้องมาดูในเรื่องประสิทธิภาพของการทำงานขององค์กรอิสระ แล้วผลของงานแล้วก็งานของหน่วยงานอิสระด้วย อันนี้เป็นเหตุผลของท่านที่จะประกอบให้กับทางรัฐบาลได้ทราบ แล้วประเด็นที่สามที่ท่านอธิบายก็คือความซื่อสัตย์หรือซึ่งเราเรียกว่าความโปร่งใสในการวิจัยพิจารณาคดี ท่านก็หยิบยกเอาความเห็นของบุคคลภายนอก ที่เขาว่าเขาเล่าว่าแต่ความจริงจะเป็นความจริงหรือไม่ไม่ทราบแต่มันเป็นข้อเท็จจริง ท่านก็หยิบยกขึ้นมาในสามเหตุผลของท่านนี้ ในเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญผมฟังดูก็อยู่ในประเด็นว่าในเรื่องซึ่งเรากำลัง พิจารณากฎหมายฉบับนี้ในเรื่องของเงินเดือนและเงินค่าตอบแทนเนี่ยท่านก็เลยเสนอขึ้นมาว่าน่าจะมีเหตุผล3ประการเนี่ยประกอบไปด้วยเนี่ยอยู่ในประเด็นอยู่เชิญอภิปรายต่อไปครับ
ขอบคุณครับท่านประธานครับ
ผมได้วิจัยไปเรียบร้อยแล้วนะครับในประเด็นท่านประท้วง ท่านเชิญนะ
ประธานที่เคารพ ผมวัชระเพชรทอง บัญชีรายชื่อประชาธิปัตย์ ท่านประธานครับ ผมใคร่ขอความกรุณาท่านประธาน ได้โปรดปฏิบัติหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญและด้วยความ
เชิญนั่งลงผมจะให้อภิปรายต่อนะ นั่งลงครับ ผมไม่ให้แล้วครับผมกำลังควบคุมการประชุมอยู่นะครับผมจะวิจัยอาจจะไม่ถูกใจของคุณวัชระก็เป็นอำนาจหน้าที่ของประธานนะครับซึ่งเขากำลังอภิปรายประกอบเหตุผลของเขาอยู่ เขาไม่ได้ใส่ร้ายป้ายสีเขาเอาข้อเท็จจริงที่ประชาชนพูดขึ้นมานะครับเป็นเหตุผลในข้อที่3ของเขาส่วนความจริงจะเป็นอย่างนั้นหรือไม่ประชาชนเขารู้เองนะครับ เชิญนั่งลงครับผมจะได้ให้ท่านอภิปรายต่อไป ไม่ให้ประท้วงแล้วครับเพราะท่านไม่ได้ประท้วงท่านเป็นการโต้แย้งคำวินิจฉัยของประธานนะครับ ก็ประท้วงแล้วผมก็วินิจฉัยแล้วไงครับ ก็ผมฟังจนให้หมดแล้วแล้วก็ผมจึงวินิจฉัยไง นั่งลงครับผม ไม่นั่งใช่ไหมก็ยืนอย่างนั้นต่อไปเชิญ
ท่านประธานที่เคารพรักครับจริงๆแล้วผมไม่อยากจะเสียเวลากับเรื่องเหล่านี้เลยนะครับ
คือผมต้องรักษาความสงบเรียบร้อยในการประชุมถ้าคุณวัชระไม่ฟังประธานนะครับผมขอเชิญออกห้องประชุมครับ ก็เจ้าที่เชิญเจ้าที่ ถ้าท่านไม่ออกก็ขอให้ออกนะครับ แล้วไม่ให้เข้าประชุมจนวันนี้ประชุมเสร็จนะครับ เชิญ เชิญที่ออกไป ถ้าคนเราไม่เคารพกติกานะครับก็ร่วมประชุมเขาไม่ได้เชิญ นะครับ เจ้าที่ออกไป แล้ววันนี้ไม่เข้าประชุมด้วยนะเชิญนะ ให้เอาผู้กำลังยืนอยู่เนี่ยออกจากห้องประชุม นะครับ ถ้า ไม่ออกก็อุ้มออกไป เดี๋ยวเอาออกไปก่อนเดี๋ยวท่านผู้ประท้วงเดี๋ยวใจเย็นนะเอาทีละท่านนะใจเย็นก่อน เดี๋ยวให้ออกไปก่อนเดี๋ยวผมจะให้ท่านประท้วงเดี๋ยวให้ออกไปก่อนทีละเรื่องก่อน คือท่านสมาชิกต้องฟังประธานในที่ประชุมนะครับเมื่อประธานวินิจฉัยแล้วก็คือต้องยุตินะครับเจ้าที่เอาออกไปก่อน เพราะผู้ประท้วงเขาไม่ฟังประธานเขาบอกเขาไม่ฟังประธานก็ไม่ฟังก็ผมต้องมีหน้าที่ควบคุมการประชุมไปตามข้อบังคับนะครับไม่มีอะไรมากเลย เดี๋ยวคุณหมอเดี๋ยวคุณหมอเอาทีละเรื่องก่อนนะ เดี๋ยวทีละเรื่องก่อน ไม่เอาออกไปก่อนนะท่านออกไปก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะให้ท่านประท้วงออกไปก่อนครับ ก็ท่านไม่ออกไงก็ผมจึงให้ออกไปก่อน เจ้าที่เอาออกไป เดี๋ยวนะจะไม่ให้ประท้วงนะนั่งก่อนนะ เดี๋ยวออกไปทีละท่านก่อนแล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ทาง ท่านสมาชิกที่อยู่เนี่ยประท้วงก่อนเพราะท่านยืนละ อย่าประสิทธิ์นั่งลงก่อนนะยังไม่ประท้วงเอาทีละเรื่องก่อนนะ เจ้าที่ เอาออกไป คุณออกไปก่อน คุณออกไปก่อน นะผมวินิจฉัยแล้วออกไปก่อนเพราะคุณไม่ฟังประธานแล้วก็ไม่เคารพก็ต้องออกไปเดี๋ยวผมจะให้ท่านอื่นประท้วงนะครับถ้ายังไม่จบคือเดี๋ยวท่านจะประท้วงผมบอกต้องรักษาความสงบเรียบร้อยเพื่อความสงบเรียบร้อยในการประชุมของพวกเราเชิญออกไปก่อน นะเชิญออกไปก่อน ผมเชิญด้วยคำสุภาพแล้วขอให้หลายๆอย่างเนี่ยเรียบร้อยท่านก็ไม่ยอมนะครับก็มีความจำเป็นต้องเชิญออกจากห้องประชุม ครับไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณออกไปก่อน เชิญเจ้าที่เอาออกไปก่อนนะ ไม่มีต่อรองเชิญออกไปก่อนเดี๋ยวผมจะให้ท่านยืนเนี่ยประท้วงผมก่อนนะ ไม่ออกก็อุ้มออกไปเจ้าที่ ก็คุณไม่ออกก็ต้องออกไปดีครับ เอาออกไป เจอที่เอาออกไป เอาออกไป ผมไม่รู้อำนาจแล้วครับเชิญออกไปผมจะไม่ต่อล้อต่อเถียงอะไรนะครับ ออกไปก่อน เดี๋ยวค่อยประท้วงอย่างนั้น สถานการณ์มันจะไม่สงบเรียบร้อยครับใจเย็น ไม่มีอะไรมากก็คือเชิญออกไปก่อน เดี๋ยว ออกไปก่อนแล้วก็บรรยากาศทุกอย่างจะสงบเรียบร้อยนะท่านบุญยอดใจเย็นท่านใจเย็น คุณ ก็ไม่ปฏิบัติตามที่ประธานพูดไงครับพวกเราลองนั่งอยู่เฉยๆนะครับอย่า ไม่เอา ผมวินิจฉัยไปแล้วเชิญออกไปครับเดี๋ยวผมจะได้ เชิญออกไปครับ เชิญออกไปก่อนครับ เดี๋ยวทุกอย่างจะสงบเรียบร้อยเองครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าออกไปมันก็เรียบร้อยประเด็นมันอยู่ที่ว่าเขาไม่ยอมออกนั่นเองถ้าออกไปแล้วก็ทุกอย่างก็เรียบร้อยไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเพราะบรรยากาศ การประชุมก็สงบเรียบร้อยดีอยู่แล้ว คือประธานเนี่ยปฏิบัติตามข้อบังคับอยู่แล้วแล้วก็คุณเองเมื่อก็ไม่ฟังประธานก็บอกว่าให้ลงให้นั่งลงแล้วก็ไม่พูดท่านก็บอกผมไม่ฟังเมื่อไม่ฟังประธานผมก็เชิญออกท่านเอง นะครับไม่มีอะไรมากเท่านั้นเองก็ เจ้าหน้าที่ทำไมไม่ออกไปอ่ะ เดี๋ยวท่านนิพนธ์ใจเย็นนะคือเดี๋ยวให้ออกไปแล้วก็ท่านต้องคุยกับคนของท่านเองว่าบรรยากาศมันเป็นยังไงนะครับก็เขาบอกว่าไม่ฟังผม